ขอเชิญท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังธรรมะ จากหลวงตามหาบัว แห่งวัดป่าบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีได้ณ บัดนี้
นัตถิกัมมะสมังพลังไม่มีกำลังหรืออิทธิพลใดจะเหนืออำนาจกำลังหรืออำนาจของกรรมนี้ไปได้ทำกรรมดีมีอำนาจให้ผลดี ทำกรรมชั่วมีอำนาจให้ผลชั่วนี่เป็นหลักตายตัวของธรรมและหลักความจริงทั้งหลาย ใครจะปีนป่ายอย่างนี้ไปจมเท่านั้นแหละไม่มีทางดีเลยในจงให้พากันระมัดระวังกรรมให้ดีนะอย่าดื้อด้านนะ ดื้อด้านก็คือดื้อด้านหาญทำความชั่วช้าเราหมดเอาฟืนไฟเผาตัวนั่นแหละอย่าพากันกล้าหาญ อย่าพากันเก่งกว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เลิศเลอทั้งนั้นมาสอนโลกไม่ได้มีพระพุทธเจ้าเป็นทุกขตะสนใจในความบริสุทธิ์และธรรมทั้งหลายที่มาสอนโลกเลยเต็มเปี่ยมในพระทัยด้วยกันหมดรู้แจ้งแทงทะลุเหมือนกันหมดมาสอนโลกด้วยความจริงจังไม่มีอะไรผิดพลาดก็คือศาสดาองค์อื่นแต่ละองค์แต่ละองค์นั่นแหละ เราอย่าอวดเก่งกว่าพระพุทธเจ้าเราเป็นคนมีกิเลสเดี๋ยวจะถูกกิเลสที่เราหลงตามมันจะพาให้จมตลอดเวลานะ